ความเจริญของเทศบาลเมืองบัวหลวงก็เป็น สิ่งที่เราต้องการ รอยยิ้มของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเราเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่รัฐบาลต้องการ ทำความดีครั้งนี้
ตั้งใจ
ตั้งใจ
แก้ไข
แก้ไขแล้วก็เพิ่มเติม ครับ วันนี้เป็นการฝังกลบอิสลามได้รับคำร้องเรียนจากประชาชนในซอยนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นชุมชนลาดตาดี หรือชุมชนบัวหลวงหรือว่าชุมชนคุณพระเพราะในซอยนี้วิ่งทะลุกันได้หมดนะครับ ผมเองก็เบื้องต้นก็คิดหนักอยู่เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ยาวใช้ทุนทรัพย์สูงมาก เออหลังจากที่ปรับปรุงริมถนนไปทั้งหมดแล้วเนี่ยสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้ชาวบ้าน กลางค่ำกลางคืนเนี่ยไม่ต้องมีใครมายืนตามข้างทางมีต้นไม้คอยจี้คอยปล้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็เลยมาลาดยางวันนี้เพราะว่าเพิ่งรวบรวมทุนทรัพย์ได้ผมทำหลายซอยนะครับทำทั้งหกสกุลทำได้ทั้งมุสลิมทั้งอิสลาม ใช้ทุนสูงมากครับแต่กำลังใจของพ่อแม่พี่น้องเหล่านี้นะครับทำให้ผมยอมสู้ทุกอย่าง ทำแล้วก็ทำให้มันจบให้หมดนะครับแค่รอยยิ้มของท่านอาจารย์นี่ก็ดีใจแล้ว นะครับรอยยิ้มของพ่อแม่พี่น้องเรานะครับ ทุกคนมีความสุขขึ้นไหมครับ